สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานเสี่ยเชียรจะมารีวิว ทำโคกหนองนานะครับช่วงนี้เป็นยุคโคกหนองนา กักเก็บน้ำนะครับ อันนี้จะมีวิ่งนาทองคำนะครับอันนี้ผมรีวิววิ่งนาทองคำก่อนนะครับแล้วจะมีคลองไส้ไก่ รอบๆนะครับอันนี้พื้นที่อยู่ประมาณ2ไร่นะครับผมเอา GPS จับไว้2ไร่นะครับอันนี้ก็เป็นคลองนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายดูรอบๆนะครับ อันนี้จะทำนานะครับแล้วก็ฝั่งอีกฝั่งนึงทำสวนมะนาวพวกปลูกกล้วยพวกอะไรเงี้ยครับ ไร่นาสวนผสมนะครับอันนี้นะครับก็ถือว่าโอเคครับ อันนี้ผมจะรีวิวให้ดูนะครับรอบๆนะครับอันนี้ก็อยู่กลางแดดนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ถนนตัวนี้อยู่ประมาณ4เมตรนะครับ4เมตร กว้างครับบางที่ก็3เมตรครับแต่อันนี้พื้นที่ติดกับ ของอีกเจ้าหนึ่งนะครับอีกเจ้าหนึ่งก็เขาจะเอากว้างนิดนึงนะครับ ความสูงอยู่เมตรหนึ่งนะครับความสูงอยู่เมตรหนึ่งครับ นี่นะครับ แปลงที่ผมถ่ายไปข้างหน้าผมเนี่ยมันเป็นแปลงที่เขาจะต้องทำ สวนมะนาวปลูกกล้วยคันที่จะปลูกกล้วยนะครับอย่างพวกคันโคกหนองนาไส้ไก่อย่างเงี้ย จะปลูกกล้วยนะครับบอกก่อนนะครับ เขาวางแผนต้องวางแผนก่อนนะครับเราจะปลูกอะไรนะครับอันนี้เจ้าของเขาบอกไว้นะครับ แล้วส่วนข้างหน้าผมที่พื้นที่ว่างๆข้างล่างเนี่ยจะเป็นมะนาว ก็มะม่วงประมาณนี้นะครับแล้วก็ แล้วแต่เขานะครับหลายๆอย่างที่เขาจะปลูกได้ให้มันเป็นผลประโยชน์พื้นที่น้อยๆแต่เราสามารถได้ผลประโยชน์เยอะๆนะครับ อันนู้นผมก็ดึงมาจากนะครับเห็นไหมครับรถ10ล้อจอดที่นู่นครับเริ่มต้นตรงนู้นมีสระหนึ่งลูกนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ ผมจะดึงไส้ไก่มาให้นะครับของไส้ไก่มาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆตามที่ผมรีวิวกล้องเลยนะครับ อันนี้เมนมันนะครับ เมนแล้วก็โค้งมาตรงนู้นนะครับแล้วก็ส่วนที่โค้งมาตรงนี้ก็คือจะอันนี้จะเป็นนาทองคำนะครับ เราต้องมีนาทองคำด้วยครับเพื่อว่าปลูกข้าวไว้กินส่วนแปลงนี้จะปลูกข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวข้าวหอมมะลิได้หมดนะครับ จะไม่ใส่สารเคมีนะครับใช้ปุ๋ยหมักอย่างเดียวนะครับ ส่วนบนนี่ก็จะปลูกพวก กล้วย แล้วก็ชะอมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เราคุยกันไว้นะครับเราต้องมีนะครับ เราต้องวางแผนนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินให้ดูนะครับรอบๆนะครับ โอเคนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ ของไส้ไก่ตัวนี้ลึกอยู่ประมาณ1.50 เมตรนะครับ1.50 เมตรนะครับ1.50 เมตรนะครับ กว้างปากอยู่ที่2เมตรนะครับขอบอยู่2เมตรครับบุ้งกีอยู่ที่2เมตรนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวน้องเอ็มเขาจะขุดสระด้วยนะครับ จะมีสระลูกใหญ่ลูกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะ รีวิวให้ดูนะครับ ยังไงก็ เข้ามาชมกันได้นะครับ เข้ามาชมมาดูเป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทาง อนาคตข้างหน้าเราอาจจะทำแบบนี้ เพราะยุคนี้น้ำมันไม่ค่อยมีนะครับ เราต้องพัฒนาครับ ส่วนตัวนี้ มันจะเป็นเมนไส้ไก่ที่จะดึงไปอีกสระลูกหนึ่งนะครับตรงที่รถจอดนะครับ ผมจะ ซูมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ตรงที่รถ Fortuner ผมจอดอยู่ที่นู่นเป็นสระอีกลูกหนึ่งนะครับ เพื่อจะดึงน้ำมาหาอีกลูกหนึ่ง เมนเป็นคลองไส้ไก่นะครับ มันก็จะแนว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคดไปคดมานะครับ แล้วจะมีหลุมพักน้ำให้นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว พื้นที่รอบๆนะครับโอเคนะครับ พื้นที่ส่วนตรงนี้อยู่ประมาณ5ไร่นะครับ ตรงที่ผมชี้นะครับ ประมาณ5ไร่นะครับ ประมาณ5ไร่นะครับ เพราะพื้นที่ตัวนี้เขาอยู่ประมาณ60ไร่ เขาจะแบ่งก่อนนะครับ แบ่งเป็นโซนนะครับ แล้วก็จะปลูกพวกชะอมกล้วยพวกอะไรเงี้ยที่ว่าได้ผลประโยชน์แล้วเก็บ ขายได้ ให้ได้เป็นรายวันนะครับ อีกเจ้าหนึ่งผมเคยไปของน้องสาวแก ปลูกหน่อไม้ฝรั่งครับ เก็บได้วันละ2โล3โล โลละ50 บาทก็ถือว่าเอาเงินเข้ากระเป๋าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินรอบๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้มันจะเป็นคลองไส้ไก่มันจะ45องศาพอดีเลยนะครับ การขุดนะครับ การขุดจะพอดีเลย โอเคนะครับ รอบๆนะครับ โอเคนะครับ รีวิวรอบๆนะครับ อากาศมันร้อนครับ แสงแดดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาโดรนบินให้รอบ อีกทีนะครับ สวยๆครับเสร็จก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ อัดวิดีโอก่อนครับ ให้ดูก่อนนะครับ อันนี้เหลือเวลาอีก2วันนะครับ ของคุณพี่ประจวบนะครับ คุณพี่ประจวบนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ สวยไหมครับ มันจะมีถนนรอบๆเลยนะครับ ถนนรอบเลยนะครับ ความกว้างอยู่ที่3 เมตร 50ถึง4 เมตรนะครับ ความสูงอยู่ที่เมตรนึงนะครับ ดูนะครับ อันนี้เราจับระดับเลยนะครับ นี่นะครับ ผมจะเดินให้ดูครับ อันนี้จะดึง ของไส้ไก่ดึงจากสระอีกลูกหนึ่งมาหาอีกลูกหนึ่ง นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะดูนะครับ โอกาสทำแบบนี้น้อยนะครับ อันนี้จะมีงบของปตท.กับงบสปก.เขาร่วมโครงการนะครับ เข้าโครงการนะครับ บอกนะครับ ไม่ใช่บอกว่า งานชั่วโมงเท่าไหร่ อันนี้ก็ ราคาไม่แพงนะครับ ถือว่าราคาโอเคนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับจะเชื่อมกับอันนี้นะครับ อันนี้น้ำต้องลงสระนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวสระดูเป็นสระเก่า สระเก่าไม่ลึกอันนี้จะทำให้มันลึก เพื่อจะกักเก็บน้ำให้ได้เยอะๆนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ สระอันนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวให้รอบนึงนะ สระนี้ไม่ลึกนะครับ น้ำไม่มีเลยนะครับแห้งนะครับ ความต้องการของโครงการต้องมีสระกับเก็บน้ำแล้วก็มีคลองไส้ไก่เชื่อมหากันแล้ว ปลูกผลผลิตต้องให้ได้ผลจริงนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับมุมสูงนะครับสวยไหมครับ อันนี้พื้นที่แห้งแล้งนะครับพื้นที่แห้งแล้ง เพื่อที่จะทำผลประโยชน์ให้ได้ดีมากที่สุดเป็นรายวันเลยครับอันนี้นะครับ โอเคนะครับพื้นที่ตรงนี้ครับพื้นที่ตรงนี้ รวมสระด้วยอยู่ประมาณแกทำอยู่ประมาณ10 ไร่นะครับตัวนี้10 ไร่นะครับ นี่นะครับ ถือว่าโอเคครับหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ สระสองลูกคลองไส้ไก่เชื่อมหากันแล้วมีถนนวิ่งรอบนะครับสะดวกสบายนะครับ เดี๋ยวมาดูถ่ายแมคโครทำงานหน่อยนะครับ อย่ารีบเบื่อกันนะครับเข้าชมครับเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทาง เผื่ออยากจะได้กันมากนะครับ มันไม่มีน้ำนะครับหน้าแห้งแล้งมันแห้งแล้งจริงครับเราต้องพัฒนาพื้นที่ให้ได้ผลผลิตดีๆนะครับ โอเคนะครับเห็นไหมครับ สวยไหมครับดูมุมนี้สวยไหมครับดูนะครับ คนขับต้องใจเย็นด้วยนะครับอย่าใจร้อนเจ้าของเขาได้แบบไหนเราต้องทำตามนะครับ อย่าไปเอาใจตัวเองขับ อย่าไปเอาใจตัวเองขับนะครับพวกแมคโครนะครับ เห็นไหมครับ เจ้าของดักได้แบบไหนยังไงเราต้องทำตามเจ้าของนะครับ เห็นนะครับเห็นไหมครับวิวสวยไหมครับสวยมากเลยนะครับ ทีมงานเสี่ยเชียรนะครับยังไงฝากติดตามและกด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมีเพจนะครับโคกหนองนาโมเดิร์นภาคเหนือนะครับของผมเพจโคกหนองนาโมเดิร์นภาคเหนือนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับทีมงานเสี่ยเชียรนะครับ โอเคนะครับขอบ คุณนะครับขอบคุณนะครับ